กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาตกปลาหัวโบง ที่ตมกองกยสงขลาเรานั่นเองนะครับผมวันนี้ใจเหยื่อกุ้งตายวันนี้ผมก็ไปเรือบริการของบังมัดนะครับผม นี่ครับผมบังมัดค่าบริการเท่าไหร่ครับผม
บริการคนเดียวใช่ไหม
ครับ
คนเดียวรอยเดียวน้อง
โอเค ครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่ครับผมตอนนี้ก็ถึงตมเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ที่ต่อเตาไหลต่อที่18นะครับผมอยู่ที่ต่อที่18วันนี้ผมตั้งใจจะมาฉีดวัคซีน ถึงทางระบบหมอเขา ผิดพลาดบันปลือมั้ย ตั้งใจมาฉีดวันนี้คือที่เขาแจ้งกันฉีดวันนี้แต่พอมาแล้วเขาว่ามาพรุ่งนี้ครับผมนี่อย่าเซ็งเลยมาจากไหน ทางระบบก็ไม่ดีเลยแจ้งเราว่าวันที่18 17แต่พอมาถึงเขาหวายมาฉีดพรุ่งนี้แล้วไอ้ยาผมนี่ เสียอารมณ์เลยก็เลยลงมาตกปลาต่อหม้อ <laughs> ไม่ได้ปลาเรือเองวันนี้ พอคอยติดตามนะครับผมช่วงนี้ฤดูว่าบง วันนี้ผมก็ใช้ตาเบ็ดเบอร์8นะครับผมเบอร์8ใช้ระบบซ่องตา ใช้เนื้อกุ้งตายตัดชิ้นเล็กๆพอดีตาเบ็ด พามาซ่องกันวันนี้ นี่ก็ประมาณนี้ พอดีตาเบ็ด มาแล้วแต้มแรก หัวอ่อนหัวอ่อน <laughs> ลูกหัวอ่อนนะครับผมแต้มแรกต้องเก็บก่อน ลูกหัวอ่อน ติดเหมือนกันท่านผู้ชม หัวอ่อนลาวครับ <coughs> หัวอ่อนลาว นี่ครับผม เรื่องออยเลย กันเบ็ดเล่นน้ำไปเลย เฮ้ยยะ เทปลาก็ได้ <laughs> กันเบ็ดเล่นน้ำไปแล้วจดเด็ด วิน ไม่ติด โอ้ไอ้เล็กช่วยเป็นหนีวันนี้ ใส่ช่วยยังวันนี้วัคซีนก็ไม่ได้ฉีด ลองเลยเกี่ยวติดไหม เกี่ยวไม่ติด <laughs> ปวดแล้วท่านผู้ชม ติดท่านผู้ชม น่าจะวัวอ่อนเหรอ อ๋อวัวโบงกับผม หลาวัวโมง ตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวใหญ่ๆไม่รู้ไปไหนมั้ง เอาเลยลาวท่านผู้ชม เอาเลยลาวติด วัวอ่อนวัวอ่อน นี่วัวอ่อน เอาเร็วลาวเอาเร็ว เอาเร็วลาวเอาเร็วลาวโอ้ติด ขึ้นได้ขึ้นได้รอบนี้ ตัวสวยตัวสวยรอบนี้วัวบง นี่ ติดลาวท่านผู้ชม ติดแต่ลาวติดแต่ลาว ลูกว่าอ่อนลาว เอาเลยเราเอาเลยเรา ตอดเล่นเดี๋ยวไม่ลาก ลูกปลาเลยตอดเล่น ติดอยู่เลยท่านผู้ชม โอ้ไม่ใช่ลูกปลาเลย เห็นมานักๆอยู่ ลองอยากเล่แล้วเกี่ยว ติดอยู่เลย โอ้ว่างอ่อนแล้ว ตัวมันไม่ใหญ่ถึงมันตัวไม่นัก ว่างอ่อน สรุปผู้นั้นวันนี้ท่านผู้ชม ได้ไม่เยอะ เนี่ยกลางแรกในรอบปีเลยที่ลงมาตกวัวบงเดี๋ยวดูวัวบง ได้ไม่กี่ตัวปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผม เต็มกันเบ็ดเล่นน้ำกัน <laughs> สวยเลือกเกินวะนี่ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วพอฝนจะตกแล้วเนี่ย มืด มืดมาอย่างแรงเลย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ